เดี๋ยวรอแกหัวเราะใหม่เนาะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนคร และช่องนุกกี้คาวาอินะครับ
เอาวันนี้ให้ถึง20,000เลยนะครับเพื่อห้องน้ำนะ
ตอนนี้ บรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะฝนตกนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ
พี่
เมฆเมฆฝนมานะครับ
นะครับ20,000 4 วัน
เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะฮะพี่แอนบอก
วันเดียวไปเลยนะครับวันเดียวถ้าใครได้ยิน
ดีอยู่ดีอยู่
ฝากติดตามพี่
อิจฉาครัวพี่แอนมากเลยอลังการมากเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
แหมไม่อย่างน้อยๆได้พักไง เวลาพักเหนื่อยๆก็มาชาร์จแบตชาร์จอะไรได้
พรุ่งนี้กระโดด
ก็เป็นป้อมรปภ
20,000เลยนะครับ
อืมประมาณ
เมื่อคืนเข้าเวร
วันนั้นจะทำห้องน้ำให้ทันทีเลย
จ้ะบางทีก็นอนอยู่นี่เลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวไปหาพัดลมอีกตัวหนึ่ง
พี่อ๋อก็พี่นัทจะช่วยกันดัน
เพราะว่าในข้างในนอนได้
มีไม้หินอ่อนตัวหนึ่งไว้นั่งหน้าบ้าน
อ๋อมี เดี๋ยวมีซุ้มมา
ดันแป๊บเดียวครับ
จ้ะข้างหน้ายังไม่เสร็จนะ
ว่าอยู่เมื่อกี้ไปเดินอัปเดตอยู่
ได้เท่าไหร่แล้ว
เออยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
มาทำให้พี่โอ๋
เอาให้คือพรุ่งนี้ได้20,000เลยเนาะพรุ่งนี้ได้20,000ไปเลย
อืม
สนับสนุนพี่อ๋อครับโอเคครับ จากใจทีมช่าง
อืม
นะครับเมื่อก่อนพี่อ๋อก็ทำแบบนี้แหละตอนนี้มีตัวแทนนะครับ
<laughs>
ตอนนี้มีพี่ตั้มมาแทนแล้วสบายเลยครับนี่ FC พี่อ๋อค่ะ
นี่ดูนะครับบรรยากาศนะครับ
4,300แล้ว
อ๋อทำไมไม่ไปดันโอ้ยบอกว่าผมก็พี่ตั้มก็เป็นช่างแข่งล่ะจะไปดำนายคอเขาอะไรนะคอก้า
ไอ้กาหัก
มันลอยบ่โอ้ยผมไม่เคยดำนาไม่เถ่าไล่หนีเลยครับเด้อ
ไอ้ตั้มดำนะเก่ง
เนี่ยอ้าว
เป็นเด็กเลย
ครับกดให้แล้วนะครับจากช่องพี่อ๋อจ้านะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ มาจากช่องพี่อ๋อนะครับ180,000 190,000คนเนี่ย กดให้พี่ตั้มแค่20,000ท่านก็โอเคแล้วครับ เอาแค่ห้องน้ำครับ นะครับ
4,300
นะดันแล้วนะครับนะตอนนี้เท่าไหร่ยอด
4,000แล้ว 4,300
FC ช่อง
4,300แล้วนะครับ4,300แล้วนะครับ
ช่องตั้ม
ตอนนี้
ไปกดติดตาม
ในช่องพี่ตั้มอยู่ไหน
อืม
เอาไม่เป็นไรเอาช่องใหญ่ดูช่องใหญ่นี่นะช่องพี่ตั้มนะครับ ตอนนี้4,304
นี่นะครับ พี่อ๋อนะครับ
4,340ท่านเนาะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปคนหล่อๆกล้ามใหญ่ๆเหมือนสมรักคำสิงนี่นะครับ
<laughs>
หน้าตาดับเลยแอดช่างตั้มจ้ากดเลยนะครับกดรัวๆไปเลยนะครับกดรัวๆเดี๋ยวพี่อ๋อจะขึ้นไลฟ์สดนะครับ อีกสักครู่ครับแป๊บนึงเดี๋ยวจะช่วยกันดัน
3,450แล้ว
นั่นแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวอ่ะรักกันจริงต้องช่วยกันเด้อครับใช่แล้วใครรักพี่อ๋อก็ต้องรักพี่ตั้มด้วยนะครับกดติดตามช่างตั้มกกอกให้พี่อ๋อแล้วนะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ทีนี้ก็ เราพามาดูรังต่อ รังต่อรังนี้แหละครับ ที่บินไปหาเราตรงที่ บ้านย่างใสน่าจะเป็นรังนี้รังนี้แหละ
เอาตรงนี้แหละ
เพราะว่าตรงอื่นมันเราไม่ได้เข้าไปดูนะสวนยางคนอื่นเราก็ไม่กล้าเข้าไปแต่ตรงนี้มันอยู่
จะไปเนี่ยเขาแจ้งลูกเจ้า
ข้างๆ เนาะเราก็ดูแค่รังเดียวเนี่ยเนาะ
เข้ามาได้แต่ที่บอลลี่นี่แหละ
อืม
ใช่ เข้ามาพี่วันนี้บอกเข้ามาได้แต่ที่บรีเนี่ยตรงอื่นมันอันตรายนะครับ
ตรงอื่นเราไม่ไป
เขาไม่เขาห้ามก็ห้ามได้ครับเนาะ
ยังมีปัญหา
ขอบคุณครับสำหรับ พี่วลีแกจะเลี้ยงของแกนะครับ
เลี้ยงต่อนะคะ
ครับจะเลี้ยงต่อไว้ต่อต่อนะครับ เพราะแถวนี้ เขาเรียกว่าแถวนี้ เสือสิงมันเยอะเลย เสือสิงยิ่งเยอะ ไอ้แอนขึ้นมาเลย ขอสรุปอยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะเปล่าครับอยู่นู่นครับตรงนี้เป็นที่ เหมือน shop การทำงานครับตรงนี้จะเป็น shop
ใช่
shop ทำงาน แล้วก็จะยกไปนู่นแล้วครับ จะอยู่เพราะว่าพี่อ๋อ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
ติด Wi-Fi ตรงนู้นแล้วครับ
ค่ะยังบอกให้ดู
ติด Wi-Fi ก็จะอยู่ตรงนี้ มันอยู่หน้าบ้านลุงพลเลยไงเวลาเราเดินออกมาปุ๊บเราก็ถ่ายลุงพลได้เลย แต่ถ้าอยู่หลังบ้านแล้วมันแบบเกรงใจแกนะครับเวลาแกขี้แกเยี่ยวแกตด
โอ้โห
นะครับ
มีหมดเลย
เลยเกรงใจแกไปอยู่หน้าบ้านดีกว่าหน้าบ้านดีกว่าเห็นหลังบ้าน
อืม
จากจำจริงนะครับนี่ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
ไม่มีเครื่องกดแล้วกดไปหมดแล้วสอง
มาจาก
จากขอบคุณ
พอลลี่จ้ากดติดตามให้แล้วนะครับครับกดติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยวดูช่องใหม่ก่อน ดูช่องก่อน
ดู
เด็ดเนี่ย
ช่างตั้มบอกของเลยนะคะ FC เป็นกำลังใจนะคะเรากดแล้วก็กลับมาคืนได้นะคะไม่มีอะไรนะคะพี่อัมพรสวัสดีค่ะพี่ชลิดาสวัสดีค่ะนะคะเราช่วยๆกันนะที่ออกไปได้ห้องน้ำนะคะก็มีการบรรยายใจแล้วกันใครที่ดูคลิปเมื่อวานนะ
นี่ดูการวัดนะครับ ดูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ มาดูนะฮะ ตอนนี้หน้าที่พี่อ๋อน่าจะเลือกสังกะสีไว้นะครับ อยากได้สีอะไรนะครับ <laughs> สังกะสี
ทั้งสีอ่ะ
เนี่ย
เพราะสีเรานี่แหละ
สีธรรมดานี่ป่ะครับ เผื่ออยากได้สีน้ำเงิน สีแดง
แต่ฝาจะเป็นสีน้ำเงิน
เออ
สีขาวให้หลังคาที่ อ้อยใบสีอะไรไปซื้อมาเช้า
ใช่
จะซื้อแผ่นอันนั้นมันติดเหมือนคุณกิน่ะ
แผ่นอันไหน อ๋อ แผ่น เขาเรียกอะไรคล้ายๆโปสเตอร์วอลเปเปอร์ เออ สวยสวยสวย
ตั้งแต่สั่งสีมาพ่นในพี่เลยเด้อ
<laughs>
สั่งสีมาพ่นเลยสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินข้างบน สังกะสี
ฟ้า
เดี๋ยววันติดแล้วก็ไป
เออ
อ่า
ต้นสีฟ้า ฝานอก ฝานอกฝาในแล้วเหลือในร่วมนอกในเลย
ไปกดให้ช่างตั้มแล้วจ้ะ
แต่ข้างในข้างนอกเป็นแผ่นในสมาร์ทบอร์ดนะบ่ครับ หรือว่าแผ่นเหมือนช่างพง
แผ่นมันเป็นแผ่นแบบใหม่ไง
แผ่นแบบใหม่
เออนั่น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 ไม่ใช่แผ่นเป็นแบบนี้
อ๋อ
มันทนน้ำกันฝน
กันน้ำกันฝน
สวัสดีค่ะ FC นะคะ
เขาเรียกว่าแผ่นอะไรครับ แผ่นเชอร่าบอร์ด
น่าจะเป็น
ฟีว่า อ๋อเพิ่งรู้นะครับ
เขาทำผนังเบามีตัวนี้
อ๋อ
เบาเออเขาเรียกว่าผนังเบานั่นแหละ
ผนังเบานะครับ ใช้ตัวนี้ทำเลย แต่ก่อนมันถ้าเป็นอันนี้มันโดนน้ำแล้วมันจะพังเนาะแต่อันนี้แบบใหม่ แบบใหม่
ตก
เออ
ไปไหนคะตกแล้วนะคะ
นี่นะครับ บรรยากาศการทำงานนะครับ
เจออีกแล้วจ้าน้องแอม
นี่เสียงจะดังนะครับ พี่ออสนะครับแวดนะครับถอยออกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยว เสียงจะวีดเข้านะฮะ
โปรยไปเราก็ยังนั่งอยู่แต่ถ้าตกหนักเราก็ตัวใครตัวมันด้วย FC เนาะ
นี่บรรยากาศ ตัดนะครับ ตัด ขาด
สวัสดีครับมาขออยู่ยากเริ่มมาหน้ากันกันอยู่นะ
เออเสื้อผ้าใครอ่ะ น้องฟางบอกเสื้อผ้าใครฝนตก
ช่วยกัน
อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอดิศรสกลนคร ช่องนุกกี้คาวาอิด้วยนะครับ กับการอัปเดตกันตัดเหล็กแล้วก็ทำโครงบ้านพี่อ๋อนะครับ ซึ่งจะขึ้นโครงแล้วก็จะย้ายไปหลังบ้านพระคำใสนะครับ เพราะว่าจะได้อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านลุงพลนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ